Hello everybody. Hello สบายดีไหมคะทุกคนสบายดีกันนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดูอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ ที่ถามเรื่องหุ่นมาก็คืออ่าเทคนิคง่ายๆนะคะที่ถามกันเข้ามานะใช่ไหม ก็จะเป็นเรื่องการดื่มน้ำเปล่านะคะ ดื่มน้ำอัดลมได้ไหมดื่มได้แต่ว่าเน้นน้ำเปล่านะคะ หรือ ดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหมดื่มได้นะคะ เป็นบางที่เราจะจำเป็นต้องดื่มอะไรก็ดื่มนะคะ แต่ว่าถ้าเราคิดได้แล้วนะคะ เราก็จะดื่มน้ำเปล่าตลอดเลยนะคะ ยกเว้นที่เราจำเป็นต้องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ดื่ม แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วดื่มสปิริตนะคะ แต่รักไม่ดื่มเบียร์นะคะ เพราะว่าไม่ใช่น้ำของผู้หญิงรักก็จะไม่ดื่มนะคะ รักเป็นสไตล์ผู้หญิงผู้หญิงนะคะ จะไม่ดื่มเบียร์นะคะ เบียร์สำหรับผู้ชายนะคะ แล้วก็จะดื่มอะไรที่แบบ เป็นน้ำผู้หญิงผู้หญิงนะคะ แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย ดื่มได้นะคะทุกคน แต่ว่า ถ้า ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์แล้วนะคะ เราต้องดื่มน้ำที่เป็นน้ำอมฤตนะคะ ก็คือน้ำเปล่านะคะทุกคน ดื่มก่อนนอน ดื่มตื่นจาก นอน แล้วก็ดื่มนะคะ ดื่มดื่มดื่มนะคะ แล้วก็จิบนะคะ หรือไปเที่ยวก็ต้องพกขวดน้ำไปด้วยนะคะ ไว้จิบนะคะทุกคน จะได้ไม่ขาดน้ำนะคะ อืม นั่นแหละเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ลองทำดูนะ แล้วก็การทานอาหารนะคะ ก็แนะนำว่า ให้ทานอาหารที่ ทานอาหารอร่อยก็ได้ แต่ต้องมีผักหรือว่ามีผลไม้อะไรเงี้ย ต้องทานผลไม้ด้วย ต้องทานผักด้วย แล้วก็ สิ่งสำคัญนะคะ ก็ จำเป็นจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะ ฟังเสียง ความรู้สึกนะคะของตัวเองว่าตอนนี้หิวไหม อิ่มหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่ละคนนะคะมี การใช้พลังงานนะคะ แคลอรี่เผาผลาญนะคะ ที่แตกต่างกันไปในการดำรงชีวิตนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะ ใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ คุณจะต้อง ประยุกต์ การใช้ชีวิตของคุณนะคะ ให้เข้ากับ ชีวิตแต่ละวันของคุณเองนะคะ ซึ่งแต่ละช่วงเวลาชีวิตนะคะ แตกต่างกันไป ฉะนั้นจะต้อง adapt ประเมินการใช้ชีวิตของ แต่ละช่วงนะคะ ว่าต้องทานอาหารตอนไหน และก็ ทานช่วงไหนนะคะ ที่เราโอเค ที่เราหิว ที่เราพร้อม อะไรเงี้ย ตอนนี้นะคะ แล้วก็ทำงานที่ร้านอาหารที่ Fisher Town นะคะ Gasthaus Blume นะคะ ก็ เอ่ รักตื่น รักทำรักทำงานช่วงเย็นนะคะ แล้วก็คือทำงานตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วก็จะทาน บางทีก็จะทานก่อนมาทำงานนะคะ บางทีก็ มาทานที่ทำงานนะคะ ก็จะดื่มโอวัลตินนะคะ แล้วก็ทานอีกทีตอนประมาณบ่ายๆนะคะ แล้วก็ทานอีกทีตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทานอีกที แล้วตอนเย็นก็อิ่มแล้วอะไรเงี้ย ถ้าทานตอนดึกก็จะ ทานนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้คือหลังจากนี้แล้วก็ จะไม่ทานแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทานตอนที่ตอนเย็นแล้วก็คือทานอาหมูกระทะนะคะ กับผักแล้วก็แบบมีเบคอนอะไรเงี้ย แล้วก็ทานผลไม้นะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ แล้วกลับบ้านไปแล้วก็จะไม่ทานแล้วนะคะ ก็คืออิ่มแล้วนะคะ มาแล้วแต่ด้วยนะคะว่าเราจะทานไหม เราต้องถามตัวเองว่าเรารู้สึกหิวไหมนะคะ ถ้าไม่หิวก็ไม่ทาน แต่ถ้าหิวก็ทานนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองแบบ โอ้ my god โอ้ย อัพตุ้ม ถ้าเรารู้ฟังเสียงร่างกายของเรานะคะ ก็จะ ค่อยๆรู้นะคะว่า ร่างกายของเรานะคะ พยายามจะบอกอะไรกับเรานะคะ ก็ นั่นแหละ ตามนั้นเลยอะ ง่วงแล้วอะ แต่ว่าวันนี้จะรีดผ้าให้เสร็จ จะรีดผ้าให้เสร็จก่อนกลับบ้านนะคะ อย่างนี้น่าเก็บ ส่งความรักความสุขให้เธอ ก็เพราะเจ็บความสุขของฉัน จะดีและทุกทุกวัน มันของคนให้เธอ ให้เธอเพราะเธอคือความสุขของฉัน จะดีและทุกทุกวัน ของให้เธอ Oh baby you are you. การจะเสร็จแล้วนะคะ เที่ยงคืนแล้วนะ เที่ยงคืนแล้ว ถ้าเราทำเสร็จอันนี้นะคะ แล้วก็จะได้ปูผ้าในวันพรุ่งนี้นะคะ ปูโต๊ะ ให้สวยงาม ต้อนรับลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ทางร้านของเรานะคะก็มีทั้งอาหารไทยนะคะ ไทย original ไทยอีสาน แล้วก็ไทย fake นะคะ ไทย ไทยสไตล์สไตล์ประยุกต์นะคะ แล้วก็สไตล์ไทยสไตล์ประยุกต์นะคะ แล้วก็ไทยสไตล์ฝรั่งนะคะ แล้วก็ไทย original อีสานนะคะ แล้วก็เออนั่นแหละ แล้วก็จะมีอาหารฝรั่งนะคะ ฝรั่งที่มาจากเอ่อเรียนมาจากฝรั่งเศสนะคะ เป็น kitchen ของสไตล์ฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ French ส่วนในร้านเรานะคะก็จะมีแกงแกงแดงนะคะรสไทยเคอรี่นะคะ แล้วก็มีพะเนียงนะคะพะเนียง แล้วก็มีแกงเขียวหวานนะคะกรุณไทยเคอรี่นะคะ แต่เป็นผักฝรั่งนะคะทุกคน ไม่มีมะเขือนะคะ ไม่เห็นมีมะเขือมาให้กินเลย แต่ไม่จำเป็นต้องใส่มะเขือก็ได้เนาะ เดี๋ยวกลับไปบ้านเราค่อยกินมะเขือ แต่ที่นี่ก็ใส่ผักอะไรต่ออะไรไม่รู้นะคะ เออแล้วก็มีเอ่อ Frühlingsrollen นะคะ ก็จะมีปอเปี๊ยะผักนะคะ รักทำเองนะคะ รัก Frühlingsrollen นะคะ ก็อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยที่สุดในในในปัตตภีเลยนะคะ อร่อยกว่าร้านอื่นนะจะบอกให้ คือรักทำเองอร่อยที่สุดอะแล้วทำสวยด้วยห่อด้วยสวยด้วยนะคะ แล้วก็แบบว่าไม่แตกอะไรแบบนี้ด้วยทั้งที่แบบเอาแช่แข็งไว้นะคะ ก็แบบไม่แตก คือแบบสวยมากอะแล้วเราก็มีเก้าอี้ใหม่นะคะ สวยมาก แล้วก็ดอกไม้นะคะ และจัดเองนะคะ ซึ่งเราเรียนมานะคะ เรียนจัดดอกไม้สวย เฮ้ยผัวมา ผัวมาน่ะ
Schlafen. Hm?
Schlafen. Now you missing me, huh?
No, I don't you.
Why? They come to drink you look money? Oh, uh, Melania.
Huh?
Um.